I mean, I really think you should.
วันนี้เรามา
พี่ลงไปแล้ว
สวัสดีครับ
ลงไปแล้ว
Service หรือว่าเรามาฮีโมวิดครับวันนี้
มา service ครับ บอร์ดวีแกน
มอกรอบวัน
controller นะครับ
หมวกหนาว เออ
บอกแล้วไม่รู้บอกอะไรทั้งที่ไม่ใช่น่ะนะ
เออ
ลงตู้ไปได้หมด
เดี๋ยวต้องเซฟข้อมูลไปครับ
ปัญหา คืออะไรครับวันนี้ปัญหา
อะไรเอ่ยครับ
ปัญหาคืออะไรวันนี้
โก๊กครับ
อ่าไม่อันนี้เราคือมาเพิ่มบัตรครับ
ของ HIP นะครับ CNF 110 คาปาร์คขนาด standard นะครับ
เดี๋ยวถึงเดี๋ยวบันทึกไปมาขึ้นว่าเพื่อเรา
ABD
ABC กันเนี่ย
นึกไปนึกตรงกัน
เออก็ต้องเรียนรู้นะวินในมากๆ
วินไปฟ้องกับผมเลย
สองจุดนะครับ ทางเข้าออก
จางว่ากันเลย
นี่เป็นการทำงานของ photocell นะครับ photocell แล้วก็จะมี รองแรงนะครับรองแรงของ HIP เหมือนกัน รองแรงของ HIP ครับ